พอได้อยู่พอได้กินก่อนพอได้กินเปิดวงลงกรุงเทพ
สำบายดีพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นเล่นไฟระบบไฟแสงสีเสียงปื๊ดมางามแท้พี่น้อง
จ้ะ ยี่เก้าอยู่ตลาด
มาเบิ่งระบบไฟแสงสีเสียงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง งามบ่พี่น้อง เพิ่นกำลัง เล่นไฟ ทดลองไฟ ว่ามันสิงามปานใด <laughs> ว่ามันสิงามส่ำใดพี่น้อง เพิ่นกำลังทดลอง ทดลองตู้ลำโพงพร้อมพี่น้อง เป็นไดพี่น้องงามบ่พี่น้อง อลังการงานสร้างบ่จ้า ซุมคลิปเลี้ยวก็สิว่าจั่งซี้เด้เนาะ <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้อง
แป๊บเดียวก็ได้เด้อมันประมาณอยู่ข้าวเดียว
เออ เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้เว้าเรื่องพี่น้องทางคลิปเลี้ยวเพิ่นสิเว้าลักษณะนี้ <laughs> เลิศบ่จ้า ระบบไฟแสงสีเสียงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วระบบแสง เริ่มขึ้นแล้ว สีก็เริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าเสียงบ่ทันได้เริ่มพี่น้อง
ห้องจะได้โดมอยู่คือเรื่องพี่น้องมาปูสาธาแล้วพี่น้องมาเบิ่ง
จานโอยอย่ามั่วนะ
เอามาเป็นพี่น้อง เอฟ ซี มาตั้งแต่ยูทูบเบอร์ตั้งแต่
<laughs>
มาได้ เอฟ ซี มาเบิ่งระบบไฟแสงสีเสียงเลยสวัสดีครับประเทศเทียนะตึงตั้งนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว่าหยอกจันโอพี่น้องแล้วมั่วหน้าดัง <laughs>
ผมว่าฮอร์โมนพี่น้อง
เพิ่นนำอัน เพิ่นนำลูกสาวเป็นใดโอ้เพิ่นก็สิหมานเนาะ
ครับ ใครเนี่ยดิ พ่อพ่อกับใครเนี่ยอยู่ เกิดคนเบิ่งขึ้นเกือบหมื่นเลย
เพิ่นนำอีหลาเออเพิ่นนำอีหลาก็หมานคักหมานแน่ แม่น
แม่นะความงาน
คันแม่นนั่นพอหยุดว่างก็สินำอยู่เด้
ที่แรกผมบ่รู้เรื่อง
บ่
ผมไล่สดอยู่ไอ้สนามกีฬากลาง
เออ
พี่น้องว่าลาไปงานลาไปงาน อาจารย์โอนำไปเลยนำไปเลย
คันแม่นพอหยุดว่างฉันก็สิชวนเลาไปอยู่เด้
ผมก็ซัดเลยเหรอ ผมบ่รู้เรื่องที่แรกบ่รู้เรื่องเลย
โอ
ผมก็มาถ่ายปกติของผมทุกเช้านั่นแหละ
้ จ้า พอหยุดพันบ่ว่างพันยากทางนี้บัดนี้
ไม่คุ้มค่าดิแม่
คันแม่นว่างก็สิพาพอหยุดนำเลยแหล้ว
คุ้มค่ายังวะติมันได้เห็นเบิด
แม่น
มาพระเอกนางเอกยังมาทุกคณะไหม บ่ได้เพิ่นเริ่มงานกับเที่ยงหมดเด้สิบเอ็ดโมงว่า
อืม อืมอืม
ผมก็บ่รู้เรื่องหรอก เอฟ ซี เนาะผมก็เลยไปเลย แม่นแต่มันบ่ไกลบ่ปานใดมัน
เราก็เอาใจเพิ่นธรรมดาล่ะ ผู้เพิ่นให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเราเนาะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่ง
คันบ่มีเพิ่นเราก็
ผมกำลังถ่ายอยู่วงเพื่อชีวิตขึ้นเล่นไอ้เน็ตเดอะไวท์ไหมเสียงคือพงศิษฐ์ไหม
เออ เออ
พี่น้องเลยว่าโอ้ยเอาเขาเอาเพลงเพื่อชีวิตใหม่ผู้เฒ่าฟังมันบ่เข้ากับหมอลำมาซั่นเนาะเอาผมก็เลยว่าเอาเดี๋ยวผมลงไลฟ์ไปก่อนแต่ผมสิมาถ่ายเบิ่งไหมผมหิวข้าว
เออ เอออีหล่าขึ้นจั่งไลว่าติ
แม่นผมไปกินผมเลยออกไปกินเขา
อืม
กลับมาเขาแล้วเหรอผมเลยถึกด่า
<laughs> เอ
มาหยังมาบ่ถ่ายเจ้าของมาถ่ายผู้อื่นนะ
อ มาบ่ทันจ้อยว่าติ
โอ้ยใครแน่ได้มาถ่ายท่านตอนเขาแถลงข่าวพอดี
เออ
ท่านอยู่แต่ว่าตอนอยู่ในห้องร้องเพลงเดียว
<laughs> ถูกด่าพี่น้องด่าเลยติ
ไหวได้เลยเหรอ
<laughs>
มาหยังบ่ถ่ายถ่ายผู้อื่นบ่ได้บ่ถ่ายเจ้าของมาเฮ็ดหยังมาซั่น
เออ เออ มันก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ
ผมผมบ่ได้ตั้งใจ
<laughs>
แม่น
บัด บัดอั่น
ออกไปกินข้าวเนาะ
บัดอีหล่าขึ้นก็ของเพิ่นคากินข้าวติ
เที่ยงกว่าเดี๋ยวเบิ่งบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่บัดนี้สั่นโดดๆๆๆถือกล้องก็ได้
อืม
ผมเอง
ป๊าดพี่น้องไฟแหม
ผู้เฒ่าสิอยู่ได้บ่ล่ะบัด
เพิ่นเพิ่นทันได้ขึ้นหมดไปบุนี่ไฟนี่เพิ่นทันได้ใส่ติดตั้งใส่เบิดไป
โอ้ยแต่ขนาดโอ้ยแต่ทำผมก็ยังอยู่บ่ได้เด้อตรงนี้
โพดแล้วโพดผงชูรส <laughs>
ลงบ่ได้ว่าผู้หนึ่งเด็กน้อยผู้หนึ่งว่าลงบ่ได้เด้นี่ จับลงลงตัว
ทางนั้นพุ่นแม่นเฮ็ดหยังกันบุพี่น้องเฮ็ดหยังกันน้อทางนั้นน้อสงสัยย้านได้ยินมั้งเพราะว่ามันหลายช่องก็เลยเฮ็ดปากเป่าช่องหลายช่องมันสิออกไปก่อน <laughs> ทางเทิงเวทีเฮ็ดหยังกันล่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งแต่ภาพเอาเด้อซุมอยู่เทิงเวทีก็ได้เพราะว่าบ่อืมเห็นแต่เห็นแต่คนย่างก็พอละบ่บ่ต้องได้ยินเสียงเด้อพี่น้อง ทางเทิงเพิ่นเล่นตลกแต่ว่าตลกใบ้เด้อพี่น้อง เพิ่นซ้อมตลกตลกใบ้ ซ้อมตลกใบ้ เพราะว่ายูทูบเบอร์หลาย มันสิออกเสียงสิออก ย่างเข้าไปแล้ว จ่อยคือเก่าล่ะพี่นาง เฮ้ยหยังก่อนเจ้าว่าหยังก่อน จ่อยคือเก่าล่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ระบบไฟแสงสีเสียงงามบ่เลิศรัง อลังการบ่เลิศหรูหรูรังอลังการบ่ มาอยู่ตั้งแต่โอ้ยเออมันบ่ได้ จักปีว่าสองสามปีหรือสี่ห้าพอสี่ห้าปีไป
เขาไม่เห็นอยู่ที่แรก
แม่น
มาสมัคร
แม่นมาสมัครอยู่โดมนี่ล่ะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำทางนี้ก็ได้ย่างไปนี่ก็ได้ หม้องนี้มันปิดประตูบ่ได้คือใดนี่ล่ะย่างไปเบิ่งย่างไปลองเบิ่งแต่ว่าต้องเฝ้าให้กันล่ะมันปิดประตูบ่ได้
นี่บอก
แม่น มันฝนสาดใส่แล้วบัดนี้มันเป็นไม้อัด
โอ้โห
แม่น เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง